สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ สำหรับวันนี้อยู่ที่ Lert Farm พิกัดอยู่ที่บ้านหนองศรีเจริญ ตำบลพันดอน อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีค่ะ บรรยากาศก่อนเที่ยงค่ะ หลังจากที่วัวได้กินอาหารเช้านะคะ ช่วงเวลาประมาณ 7-8 โมงเช้า ก็จะพากันนอนเคี้ยวเอื้องอย่างสบายอารมณ์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ทางเราให้กินช่วงเช้าข้าวโพดหมักข้าวโพดสับค่ะ นอกนั้นก็จะมีฟางแห้งแล้วก็น้ำดื่มประจำคอกตลอดค่ะ สำหรับวันนี้ช่วงบ่ายทางเราได้เตรียมตัดหญ้าเนเปีย แล้วก็บดสับไว้เป็นอาหารในช่วงบ่ายช่วงเย็นค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะที่ Lert Farm ก็จะมีแม่วัวเป็นสัดกันหลายตัวค่ะ อย่างเช่น แม่มารวยค่ะ ที่นอนเคี้ยวเอื้องสบายอารมณ์อยู่นี้ หลังจากที่เราผสมเทียมให้ตั้งแต่เดือนมกราคมค่ะ เราก็เข้าใจว่าท้องแน่นอนมาอาทิตย์ที่แล้วค่ะ แม่มารวยมีอาการกลับสัดอีกครั้งค่ะ ทางเราไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยมอบหมายให้เป็นเจ้าล็อกกี้ทำหน้าที่แทนค่ะ ถือได้ว่าผ่านค่ะ ส่วนแม่วัวที่นอนอยู่สบายนี้นะคะ ก็คือแม่มิราค่ะ แม่นี้นะคะเป็นแม่สาวท้องแรก อุ้มท้องกับพ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์พ่อทองแท้ค่ะ ซึ่งอายุของการตั้งท้องอยู่ที่ประมาณ 5-6 เดือนแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะแม่ซูซานค่ะ ก็อุ้มท้องกับพ่อพันธุ์ทองแท้เช่นกันค่ะ อายุของการอุ้มท้องก็อยู่ที่ประมาณ 5-6 เดือนเช่นกันค่ะ แม่โรสบีฟมาสเตอร์สาวท้องแรกนำเข้าจากประเทศอเมริกา อุ้มท้องกับพ่อพันธุ์กองโต ตอนนี้ก็มีอายุของการอุ้มท้องอยู่ที่ประมาณ 5-6 เดือนเช่นกันค่ะ สำหรับแม่โรสเป็นความหวังสูงสุดของ Lert Farm ค่ะ สำหรับการพัฒนาสายพันธุ์โคเนื้อสายพันธุ์บีฟมาสเตอร์ค่ะ แม่ซูซานอุ้มท้องกับพ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์พ่อทองแท้ ดูกันชัดๆค่ะ จากการที่เราให้กินข้าวโพดหมักข้าวโพดสับทำให้ผิวของแม่ซูซานดำครับแล้วก็สวยงามค่ะ เนื่องจากฟาร์มของเราเป็นฟาร์มโคเนื้อนะคะ ไม่พลาดค่ะ ที่จะนำเข้า แม่ยูมิกับแม่ยาริ ซึ่งเป็นสายพันธุ์แองกัสแบงกัส อุ้มท้องกับพ่อพันธุ์วากิวค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะ มีแม่พันธุ์พื้นฐานที่ลูกหย่านมแล้ว มีอาการกลับสัดหลายตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแม่ทองแก้ว แม่มาเรีย ทางเราก็เลยนำเจ้าล็อกกี้ มาประจำอยู่ที่คอกนี้ก่อนค่ะ สักระยะหนึ่ง เป็นเรื่องของธรรมชาตินะคะ จากที่เราเคย ควบคุมเจ้าล็อกกี้ได้ยากนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าควบคุมได้ง่ายขึ้น จากการที่ย้ายเจ้าล็อกกี้จากคอกนั้นคอกนี้ไปคอกนั้นคอกนี้ ถ้าคอกไหนมีแม่พันธุ์ที่มีอาการเป็นสัด เจ้าล็อกกี้ก็จะมาโดยดีค่ะ ถือได้ว่า ว่านอนสอนง่ายค่ะ สำหรับช่วงนี้เจ้าล็อกกี้น่าจะมีอายุประมาณ 3 ปีเต็มค่ะ ถือได้ว่าเป็นหนุ่มเต็มตัว เป็นพ่อพันธุ์ที่สมบูรณ์ค่ะ ในเรื่องของการนำวัวเข้าคอก นำวัวเข้ามาเลี้ยงนะคะ เป็นความชอบส่วนตัวของ Lert Farm ค่ะ หากท่านใดมีความคิดเห็นต่าง ต้องขออภัยด้วยนะคะ การที่เราได้นำเจ้าล็อกกี้กับเจ้าทรัมกับเจ้าแบงค์มาเป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงในฟาร์มของเรานะคะ เป็นการวางแผนขั้นที่2ค่ะ หากว่าทางเราผสมเทียมติดยาก เราก็จะมอบหมายให้เป็นหน้าที่ของพ่อพันธุ์ของเราค่ะ ในการผสมจริง ยิ่งช่วงนี้นะคะ มีปัญหาของวัวที่เราคิดว่าผสมเทียมแล้วท้อง ไม่แสดงอาการกับสัด มาแสดงอีกทีผ่านไป 5-6 เดือนอะไรประมาณนี้ค่ะ ทำให้ทางเราเสียความรู้สึกมาก การที่เรามีพ่อพันธุ์คุมฝูงเอาไว้ก็ทำให้เราอุ่นใจค่ะ อัปเดตนะคะสำหรับแม่มณีกับแม่ทับทิม แม่พันธุ์พื้นฐานสายพันธุ์ช็อตฮอร์นที่ลูกหย่านมแล้วนะคะ แม่ของเจ้าดอลล่ากับน้องพลอย ตอนนี้เจ้าแบงค์ก็ทำหน้าที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ถือได้ว่างานนี้ พ่อแบงค์ก็สอบผ่านเช่นกันค่ะ ส่วนลูกวัวบีฟมาสเตอร์ C1 ที่นอนเรียงรายกันอยู่นี้นะคะ มีอายุตั้งแต่ 7 เดือนจนถึง 11 เดือนค่ะ หากใครได้ติดตามคลิปของ Lert Farm จะเห็นพัฒนาการของพวกเขาเป็นระยะระยะค่ะ สำหรับปัญหาของ Lert Farm ตอนนี้นะคะ คือแม่วัวที่เราได้มาจากฟาร์มใหญ่นะคะ ที่คิดว่าอุ้มท้องเกิน 3 เดือนค่ะ หลังจากที่มาอยู่ที่ Lert Farm ได้ 2 เดือน แม่บิวตี้มีอาการกลับสัดค่ะ ทางเราได้ติดต่อไปที่ฟาร์มใหญ่แล้วจะมีการนำกลับไปผสมเทียม หลังจากนั้นถ้าอุ้มท้องเกิน 3 เดือน ก็จะนำกลับมาส่ง Lert Farm อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอขอบคุณนะคะที่แสดงความรับผิดชอบค่ะ ทางเราไม่ได้กล่าวหาลอยๆนะคะ แต่ทางเรามีวิดีโอคลิปของแม่บิวตี้ที่มีอาการกลับสัด เป็นพยานหลักฐานค่ะ ทางเราได้นำเจ้าแบงค์ มาเพื่อเช็คอาการเป็นสัดของแม่บิวตี้แค่นั้นนะคะ ไม่มีอะไรเกินเลยไปกว่านี้ค่ะ หลังจากนั้นทางเราก็รีบแยกเจ้าแบงค์ออกจากแม่บิวตี้ค่ะ ปัญหามีไว้ให้แก้ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Lert Farm นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ